สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์คนไทยรักต่างลาว
<laughs> มินตาสาวลาวรักต่างไทย <laughs> มากินข้าวนำกันเด้อค่ะมื้อนี้พร้อม
และคอยว่ายังไม่รักต่างลาวติ
<laughs> มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ
ปล่อยปล่อยมุกแต่เศร้าแท้
แม่น <laughs> กินข้าวเช้าพร้อมเสียงฝน
รัก กินข้าวเช้าอาหารของเราวันนี้
มีปิ้ง ปิ้งส้มปลา
อ่าปิ้งปิ้งส้มปลาตะเพียนใหญ่
แม่น แล้วก็ไข่
แล้ว
ไข่ดาว
ทอดไข่ดาว
คนละหน่วย
ไข่ดาวคนละหน่วย
แม่น คนละหน่วย
ส้มปลาตะเพียน
ราดน้ำซีอิ๊ว
ปลาน้ำซอสเออ อ่าแม็กกี้
<laughs> มามากินข้าวนำกันเด้อค่ะ
มาครับมา จวดจวด
อืม เจ้าราดบ่
ลาบตัวอึ๊บ เสียงอุ้ยหุยอ่ะ
อืม
อ่ะจวด
พอบ่
มื้อนี้มามานั่งกินข้าวเขาเสียงฝนเนาะ
อืม
ฝนตกโอ้ยว่ามันเครียดให้ผู้ใดมา นี่เริ่มอ่อนแล้วอ่อนแล้ว
แม่น
ว่ามันตกเครียดให้ผู้ใดมา นำสะลงมายักบักยางใหญ่เลยนะครับ
อืม
พยากรณ์อากาศกับฝนตกเบิดมื้อ
กินส้มปลาเบิ่งดู สุกบ่สุกก็กินแล้วบัดนี้ ดิบแด่ สุกแด่ก็กิน
โอ้ส้มปลานี่ถ้าถ้ามันเป็นส้มเขากินดิบก็ได้เด้
อืม
อืม เห็นบ่ อืม โอ้โห นี่คือ คือการ คุณละ อ่าอหย่างเนาะกุศโลบาย
อืม อืม
ที่เฮ็ดให้มันหนักหลาย
แม่น
ถ้าหนักบ่หลายใส่เข้าหลายๆโอ้มันสุกอยู่สุกอยู่
อืม
ถ้าบ่สุกมันบ่เปื่อย
แม่น มันฝนตกแรงหลาย ฝนทางมาถูก อั่น ไฟมอดหมด
ส้มห่อใบตองปิ้ง
แม่น
ต้องขึ้นเขามันเนาะ
อืม
อืม
แซ่บบ่ เป็นจั่งใด
เพิ่นเพิ่นตั้งเอาเขาตั้งเอาเขาห่อใส่
บ่
ยัดใส่ ตัวมันแซ่บอยู่
อืม
เออ
ทั้งกินข้าวทั้งรับโทรศัพท์
เดี๋ยวก่อนเด้อ สวัสดีครับ ครับผม กิน
ขายต่อ
กินต่อนะครับผม
ลูกค้าโทรมา
เอ่อ เอ่อถือว่าลูกค้าถือว่าเป็นเอ่อ เทวดาที่เพิ่นว่าเพิ่นว่าเทวดาเอ้ยไม่ใช่ ถือว่าเอาเอาลูกค้าไว้ไว้ก่อนเนาะ
อืม
ถ้าบ่มีลูกค้าก็บ่มีเราในมื้อนี้นะครับ แล้วคือกันครับถ้าบ่มี เอฟ ซี ก็บ่ก็บ่มีช่องของเราในมื้อนี้คือกัน
แม่น
เอฟ ซี ทุกคนสำคัญกับช่องของเราทั้งหมดนะครับ และลูกค้าก็สำงานสำคัญต่องานของเราทั้งหมดเหมือนกัน
อืม
แต่บ่แม่น
แซ่บอ่ะ
เนาะ โดนๆจักเดือนละเทื่อเนาะ
แม่น
เพราะว่าจัดจักเดือนละเทื่อก็สิคักอยู่เมนูเนี่ย เป็นเมนูที่มักอีกเมนูหนึ่งเด้
อืม
อา
แต่ปลาตัวที่มื้อวานนั้นแซ่บกว่า
มอง ปลา
ปลาจีน
ปลาจีน
แม่น
อันนี้เป็นปลาตะเพียน ก้างหลายคือกัน
อืม
เจ้านี่เฮ็ดปลาส้มปลาแซ่บครับตลาดเทศบาล
แม่นแซ่บ ทางเจ้านะเพิ่นใส่ อั่น เกลือหลายเค็มเนาะ
ลางเจ้าก็อันนี้คือมันนัวพอดี ใส่ผงรสผงชูรสก็ใส่สมควรอยู่นะ
พอดี มื้อนี้ฝนตกบักอย่างสะใจเลยนะ ฝนนะ
คือจั่งฝนเครียดนี่อิหยังเนี่ยนะครับปีนี้ ตลอดทั้งปีเลย
อืม
แล้วแต่ว่าแปลก อยู่ทางอ่าที่เพิ่นมาอัดปุ๋ยเนาะ
อืม
เพิ่นว่าทางศรีสะเกษหรือว่าทางใดน่ะทาง จังหวัด ไอ้ที่ว่า
ฝนบ่ตก
ไปสูบน้ำใส่ข้าวแหม
<laughs>
โอ้ แต่ว่าอุดรปีนี้ คือมันมันมันดีสุดๆแล้วนะครับ ดีจน ดีจนกลายดีพุ่นละ
อืม
ดีจนดีจนบ่ว่าดีนะครับ มันตกเกินโพดตกโพด ตกหลายโพด
ตกฮอด ออกพรรษาแล้วก็เซาแล้วบัดนี้ เดือนหน้า
เห็นเห็นน่ะคนหนึ่งเพิ่นโพสต์ โพสต์ไอ้ต้นบักฮุ่งเพิ่นล้มเนาะโอ้ย
บ่
หมากดกดก แต่ว่ามันก็บ่ได้กินโดนเพราะว่า
อืม
บักฮุ่งน่ะมันแพ้น้ำนะครับมันคันมันชื้นมันหึมหลายจั่งซี้รากเพิ่นเน่าเพิ่นก็ตาย
อืม แม่น บักหุ่งถูกน้ำบ่ได้รากน่ะถูกแล้วตายโลดแหล้ว
ตายเลย ก็ยังของเราปีกายเนาะงามงาม
อืม
หมากย่อยยำยางคือกัน
เป็นเรียงเป็นแถวคิดว่าได้กินว่าซั้นเดะ
โอ้ยคักละปีนี้เราบ่ต้องได้ซื้อบักฮุ่งกิน
<chuckles>
เอาไปมาก็ตายฝน ฝนตกเข้าค่อยสิติดกันปลูกอีก บาดนี้เทื่อสิได้กินหน่วยมันสิได้กินหมากแม่นบ่ล่ะ
อือ
เทื่อสิได้กินหมากแล้วฝนตกมามัน เน่าอีก
เราปลูกใส่ยางรถเอาบัดนี้ เฮ็ดอยู่ทางในนี่แหละ เปลี่ยนหม้องดู ว่ามันเป็น
ต้องเปลี่ยนหม้องมัน
แม่น
แนวที่ผิดพลาดที่สุดก็คือที่เขาทนบ่ได้ก็คือ อันธรรมชาติ
อืม
ได้เลียมือแล้วบัดนี้
แซ่บเนาะ
ฝนตกหลายเกินไปมันก็บ่ดีฝนแล้งหลายก็บ่ดี
แม่น ถ้าสมมุติเราทอดเนาะปลาปลาส้มนี่นะถ้าทอดแล้วมันมัน ตึ้ง เบิ่งพ่อใหญ่ใส่ไมค์อย่างดีแต่บ่เปิดไมค์
บ่
ถอดสอบมินตาก่อน
บ่เปิดเด้
<laughs>
ตาย แสดงว่ามันดับ
<chuckles> ใส่ไมค์อย่างดีแต่ว่าไมค์บ่เปิด
เพื่อขออภัยหลายๆครับ
<chuckles> แต่ก็รับ
ไม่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 ดับบ่หูเมีย
แต่ก็รับเสียงจากของมินตานี่แหละ อือ <chuckles> บ่ได้เบิ่ง
<laughs>
อืมแซ่บอ่ะ
เมื่อนี้เอาบรรยากาศกินข้าวเข้าเสียงฝนเนาะมา
แม่น
เอาบรรยากาศแบบ อยู่บ้านเฮาเนาะเมืองอุดรฝนตกดีเด้อพี่น้อง ฝนตกป่านนี้ในเมืองนี่เรียบร้อยแล้วครับ ในเมืองก็ท่วม
บ่อน บ่อนที่ท่วมก็ท่วม บ่อนที่พื้นที่ต่ำเนาะ
บอนที่ตกก็ได้แต่ตกบอนแล้งก็ได้แต่แล้ง
อืม
คือฟ้าบ่ทอกันเพิ่นว่า
เพิ่นยัดยัดข้าวใส่บักหลาย
<laughs>
อืมเนาะ
เพิ่นขายโลเท่าไหร่กันนะ
โลละเอ่อ
โลละเจ็ดสิบบ่ร้อยร้อย
ร้อย
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
เขานี่กิโลละ สี่สิบบาท สี่สิบบาทหรือห้าสิบบาทนี่นะเขา
ข้าวเรากินอยู่บ่
แม่นเขาเขาที่เขาหนึ่งล่ะเขาเหนียว
อืม
ลังลังคนเพิ่นก็ไป ซื้อเขา เพิ่นก็ว่าเอา เอาเขาโลนึงเอาเขาเครื่องโลจังซี่นะเพิ่นเพิ่นสิบ่ว่า
อืม อืม
สิบบาทยี่สิบบาท
อืม
ถ้าว่า สิบบาทยี่สิบบาทจังซี่ บางคนก็แล้วแต่สิให้น้อยให้หลาย
อืม บางคนก็ได้หลายหลาย
ผู้บริโภคถ้าถ้าว่าไปซื้อเป็นกิโลมันก็ มาตรฐานซื้อเมื่อใดก็ได้ซ้ำเก่านะ
อืม
อืม เริ่มกินเนี่ยมินจะได้มัน
อืม
กินชนานบ่แซ่บเด้
มันเย็นแล้วบ่แซ่บ
อืม โอ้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  ไปให้หมอนั่น
อืม
พอละพอละ
มันซ้ำ มันจะให้ข้าวหลายโพด
โอ้แซ่บแซ่บ
อืม
คักที่ครับพี่น้องอะ
อืม
สำหรับมื้อนี้กินข้าวเคล้าเสียงฝนเนาะ
แม่น
อ่าพญายสัมฤทธิ์รักต่างวัยไทยลาวมินตารักต่างวัยไทยลาวนะครับสาวลาวรักต่างวัยก็ คงจะไว้สนิทก่อนสำหรับคลิปนี้เนาะ
แม่น
เอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเนาะจะมามาพบกันใหม่ครับผมมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
แม่น สบายดี